ครับอาจารย์ ไม่ได้เลยเหรอครับอาจารย์ อาจารย์ช่วยหาคนให้ผมอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ ครับครับไม่เป็นไรครับ
อ่ะสวัสดีนะโม
อืม
นะโมสวัสดีนะโมสวัสดีนะโม
อืม
นะโมทำอะไรอ่ะนี่การบ้านที่อาจารย์สั่งปะมาส่งวีคหน้านะแล้วคือนะโมไม่จำเป็นต้องรีบเลยก็ได้อันเนี้ยจริงๆเอาเวลาเนี้ยไปเที่ยวกับเราดีกว่าห้าทีก่อนสอบอ่านทันไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวไปนะไปเที่ยวกันไปเที่ยวกันไปนะนะโมนะโมนะโมหยุดก่อนนะโมหยุดก่อนถ้าสมมตินะโมไปเที่ยวกับเรานะเราจะยอมทำอะไรก็ได้ตามที่นะโมขออย่างหนึ่ง
ถ้างั้นมาช่วยเราทำหนังสั้นส่งประกวดหน่อย
อ่ะเราเนี่ยนะ
อืม
เราเล่นปะโจเราเราไม่มีความรู้ความสามารถด้านนี้เลยจริงจังไปเนี่ยคือเราไม่มีความสามารถพอที่จะช่วยนโมได้หรอกนะถ้าด้านเนี้ย
มาช่วยเราเถอะเราต้องการคนช่วยจริง
เรารู้สึกว่าเรากลัวทำงานนายพังอ่ะ
ๆมันอาจจะไม่ดีหรอกแต่ว่ามาช่วยเราเถอะนะ
จะดีหรอ
นอกจากอาจารย์ก็มีแค่นายนี่แหละที่เรารู้จักก็มาช่วยเราเถอะให้เราจ้างนายก็ได้เราเข้าสังคมไม่เก่งอ่ะเราเราไม่อยากโดนคนล้อนี่มันเป็นโปรเจกต์ในฝันของเราจริงๆมาช่วยเราเถอะ
งั้นไปจะรู้จักกัน
จะรู้จัก
เวลาเราแบบเบื่อเบื่อเซ็งๆอะไรแบบเนี้ยเราอยากจะมานั่งสวนแถวนี้มากๆเลยอะเพราะเรารู้สึกว่าแบบว่ามันได้เวลากับตัวเองอะ
แล้วทำไมไม่ ลองเล่าให้เพื่อนฟังล่ะ แบบเวลาเบื่อเครียดๆอย่างเงี้ยเพราะว่า นายก็ดูมีเพื่อนเยอะอยู่นะ
เพื่อน เรา เราก็ไม่ได้มีเพื่อนเยอะแบบ คนที่คนภายนอกเขามองมา ภายนอกที่เห็นนะเราอาจจะเป็นเพราะว่าเราทำกิจกรรมของมอเยอะเราภายนอกดูมาก็ทำให้รู้สึกว่า เรามีเพื่อนเยอะอย่างเงี้ยแต่ถามว่ามีเพื่อนสนิทจริงๆไหมอ่ะก็มีนะแต่เพื่อนเราคนนี้ไปเรียนที่แบบว่าภาคเหนือแล้วแบบว่าว่างๆนานๆอ่ะถึงจะเจอกันทีคุยกันทีอย่างเงี้ยแต่แบบ การที่เรารู้จักคนเยอะหรือคนรู้จักเราเยอะมันไม่ใช่เป็นเรื่องดีนะนี่พูดจริงๆ เพราะว่า บางคนที่แบบว่าสนิทกันมากๆเห็นเขารักกันเป็นเพื่อนกันเพื่อนสนิทซีกันเลยอย่างเงี้ยแต่เราไม่รู้ว่าตามจริงอ่ะเขาคิดอะไร แบบ ในใจเขาลึกๆอ่ะคิดอะไรอยู่กับคนคนนั้น เราไม่รู้ว่าทุกคนในสังคมทุกวันนี้มันจะมีการเข้าหาอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะไม่เหมือนกันแล้วแต่เหตุผลของตัวเองอืม ไม่ว่าจะเป็นการหวังผลประโยชน์หรือว่าจะเป็นการแบบว่า หวังดีแต่แบบมันก็ไม่ได้ดีจริงๆอ่ะ เข้าใจปะ ก็จะเป็นประมาณเนี้ยทำให้เรารู้สึกว่าแบบว่าการมีเพื่อนเยอะไปมันก็ไม่ดีอ่ะถ้าถามว่าอยากมีเพื่อนจริงๆไหมนะมีอยากอยากมากอยากแบบว่ามีเพื่อนที่แบบดี
แล้วนายไม่กลัวเรื่องพวกหักหลังไม่ไว้ใจพวกอะไรอย่างนี้เหรอ
ๆอืมก็กลัวนะแต่เราแบบห้ามให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นไม่ได้อยู่แล้วอะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอีกคนหนึ่งที่เขาจะเข้ามาหาเราอะมันไม่ได้เป็นเข้ากะกันแบบว่าหวังดีเสมอเหมือนที่เราให้เขาแล้วเขาให้เรากลับอะ ถูกปะซึ่งเราก็แบบไม่รู้ในใจลึกๆเขาจริงๆอะว่าเขาจะมาเข้าหาเราเพราะอะไรอะไรแบบเนี้ย แต่ก็แบบว่า สิ่งหนึ่งที่จะอยู่กับเรานะแต่แบบว่าคัดคนจริงๆอะมันก็คือเวลา เวลาจะเป็น เครื่องพิสูจน์หลายๆอย่าง ตอนแรกเราอาจจะมีผลประโยชน์กับเขาแล้วนานๆทีเราไม่มีผลประโยชน์กับเขาอย่างเงี้ยเขาอาจจะถีบหัวส่งเราก็ได้
แล้ว นายเข้าหาเราเพราะอะไร
ก็ ที่เข้าหานะโมนะหรอเราก็อยากเป็นเพื่อนสนิทกับนะโมนะแบบว่าไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆไปหาอะไรของอร่อยกินกันอย่างเงี้ย แต่เราก็แบบว่าไม่ใช่แบบว่าบังเอิญเราเจอเราทักอะอย่างตามตลาดห้าง หรือว่าโรงอาหารหรือจะเป็นคลาสเรียนอย่างเงี้ย
ก็เราก็ไม่มีเพื่อนด้วยเนาะ
นะโม
ว่างเหรอ
ใช่ใช่ตอนนี้ว่างแล้วนะโมทำอะไรอ่ะการบ้านปะน่ะ
ใช่การบ้านจะเสร็จแล้วแหละ
เออแล้วหนังที่จะให้เราไปช่วยไปถ่ายอ่ะมันจะเป็นหนังประมาณไหนหรอบอกคร่าวๆได้ไหม
จะบอกไงดีอ่ะมันไม่มีบทตายตัว ส่วนมากจะเป็นเหมือนใช้โทรศัพท์ถ่าย เป็นเหมือนหนังพวก ภาษาหนังเขาเรียกว่า found footage ถ่ายยาวๆไปเลยแล้วเขาไปตัดใช้เอาเหมือนใน เอ็ม วี เพลงอะไรเงี้ย เพราะแบบมันจะต้องแบบ เหมือนคนที่นั่งดูช่วงเวลาที่ตัวเองมีความสุขแต่ย้อนกลับไปไม่ได้
แต่จากที่ฟังมามันก็ดูแบบไม่ได้ยากปะ
แต่ว่าจุดยากมันคือจุดที่แสดงแหละจุดที่แสดงที่มีความสุขแหละแล้วก็จุดที่ต้องมานั่งดูตัวเองเศร้าๆอ่ะเพราะเราลองแตก sequence ออกมาแล้วแบบ มันรวมๆเป็นบทอ่ะมันได้หกนาทีกว่าๆเพราะเขาบอกให้ไม่เกินเจ็ดนาที
แล้วเราจะเริ่มถ่ายวันไหนอ่ะ
เย็นนี้เลยไหมล่ะที่สวนน่ะสวนจตุจักร ครับอาจารย์
หนังสั้นที่คุณส่งให้ผมดูดีมากเลยนะ คุณส่งประกวดได้เลย
โอเคครับอาจารย์ได้ครับขอบคุณมากครับ อ่ะ ใครส่งอะไรมา
อย่าได้คาใจในสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจลงไปแล้วครับ เพราะมันจะส่งผลต่อการตัดสินใจครั้งต่อไป เพราะเราจะไม่แน่ใจว่าเรารับผลในการตัดสินใจของตัวเองได้หรือเปล่า และถ้าชีวิตของเราสูญเสียความสามารถในการตัดสินใจ และรับผลในการตัดสินใจอยู่ยากครับ
นะโม เรารู้นะว่านะโมรู้แล้วว่าทำไมเราถึงมาตีสนิทกับนะโมอ่ะ
เออ เราเห็นแชทหมดแล้ว
อืมแล้วนะนะโมแบบไม่โกรธเราหรอ
โอ้ เอาจริงๆนะตอนนั้นก็โกรธนะ แต่มันตอนนั้นนะ แล้วเรื่องมันก็ผ่านมาหลายวันแล้วด้วย ถ้าเราแบบยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมไปเรื่อยๆเราก็จะข้ามไปไม่ได้สักที เราก็จะไม่รู้จักตัวเราเองอีกมุมนึงเลยอะแล้วทุกคนก็ไม่ได้เหมือนกันนะอย่างที่นายเคยบอก เราก็อยากมีเพื่อนซะด้วย ทีนี้ก็ว้าวุ่นไปเลย เอาจริงๆก็ไม่ได้ไว้ใจนายเหมือนเดิมหรอก แต่ถ้าไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวัง นายเป็นคนสอนเราเองด้วย อะไรผ่านไปแล้วก็ช่างมันเถอะ เราสบายใจที่จะมีนายเป็นเพื่อน
โอเคงั้นเราไปแล้วนะ
เออเดี๋ยวต้นหนไปเดินเล่นกันเปล่า
อืม